สวัสดีครับ ผมเกษตรข้างบ้าน อี พี เนี้ยผมจะมาอัปเดตเกษตรข้างบ้านให้ดูครับว่าตอนนี้ผมเลี้ยงอะไรอยู่บ้างนะ อันนี้เป็นบ่อปูทะเลครับ ตอนนี้ปูทะเลเนี่ยผมเปลี่ยนระดับน้ำเลี้ยงแล้วนะนะครับ จะน้ำจะห้าสิบเซนเห็นไหมนะครับ จากเมื่อก่อนนะก็จะมีหลายระดับมีตั้งแต่สิบห้าเซนสามสิบเซนแล้วก็วางไปกับน้ำเลย คือผมมาเรียนรู้ด้วยตัวเองมาตลอด ระดับน้ำ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะคือดีที่สุดแล้วครับ ต่อให้เราจะตั้งตะกร้าเห็นไหม น้ำห้าสิบก็จริงแต่ผมตั้งตะกร้าแค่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 จมลงไปครึ่งครึ่งกล่องเห็นไหมนะครับ น้ำห้าสิบ แต่ว่าผมตั้งกล่องแค่ครึ่งกล่องแค่นั้น ระดับน้ำมีผลจริงครับ อันนี้อันนี้เรื่องจริง ระดับน้ำนะ คือผมต้องขอพูดหน่อย อันเนี้ยมันเป็นบ่อปลาเก๋า คือเดี๋ยวผมไม่อยากให้มันคลิปมันยาว คนที่ตามผมในเพจอะคือเขาเขาจะเข้าใจ คือผมยังไม่ได้ลงในคลิป YouTube เพราะว่ามันไม่ค่อยว่าง เพราะผมเพิ่งเคลียร์ เคลียร์กับประมงเสร็จ คือผมตัวเนี้ยปลาเก๋าไม่มีแล้ว วันที่ผมลงคลิป อี พี ล่าสุดอะที่ว่ามีปลาเก๋าด้วยอะประมงจังหวัดมาหาผมถึงบ้านเลย คือเขาว่ามันผิดกฎหมาย มีน้ำเค็มในบ้านอะผมก็โอ้โหเครียดเลยวันนั้นนะคือต้องคือประมงมาแล้วก็ต้องเอาน้ำทะเลเอาสัตว์ทะเลออกวันนั้นเลยอะ คือคือให้เวลาวันนั้นกับพรุ่งนี้สองวัน ผมก็เลยต้องเอาออกเลยอะคือ ห้ามมีกฎหมายผมผมผมก็ไม่รู้นะผมผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าห้ามมีน้ำทะเลในบ้านในบริเวณเขตชุมชนเพราะเขากลัวจะทิ้งน้ำไป ไอ้ส่งผลระบบนิเวศ คือ นี่แหละผมก็สู้มาตลอดจนเสียเวลาตั้งแต่ที่ผมทำคลิป อี พี นั้นจนมาถึงตอนเนี้ยผมก็เพิ่งอันนี้ปูผมก็เพิ่งลงนะ ผมเพิ่งลงปูไปได้ สิบห้าวันเองนะเนี่ยเนี่ยเพราะว่าผมหยุดไปเลยน้ำทะเลสัตว์ทะเลทุกอย่างผมหยุดหมดเลยอ่ะผม สะดุดไปเลยตั้งแต่ อี พี นั้นเลยอ่ะ ก็ ตอนนี้ผมก็เคลียร์แล้วเคลียร์เคลียร์ตัวเองคือคือ ผมก็ไปยืนยันชัดเจนแล้วว่าระบบการเลี้ยงผมอ่ะไม่มีการทิ้งน้ำ ทุกขั้นตอนไม่มีการทิ้งน้ำเลยครับ คือจะจะใช้ น้ำวน บำบัดอยู่อย่างเงี้ยไม่มีการทิ้งน้ำถ่ายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคลิปที่ผมลงไปก่อนๆนะคลิปเลี้ยงเลี้ยงปูทะเลไม่มีการถ่ายน้ำไม่มีการทิ้งน้ำนะ ผมก็ ไปยืนยันแล้วก็คือปูทะเลเนี่ยเขาอนุโลมให้เลี้ยงได้แต่ปลาเก๋าคือ ไม่ได้เลย เพราะว่า คือเขากลัวถ้าปลาน้ำเสียอะไรเขากลัวจะทิ้งน้ำถ่ายน้ำ ผมก็เลยต้องอ่ะก็คือแต่ปูเขาอนุโลมให้ผมก็ผมก็เลยเอาแค่ปู มันก็เลยสะดุดไปเลยครับตั้งแต่ อี พี นั้นนะนะ ก็เลยมาอธิบายให้ฟังว่าตอนนี้ มาอัปเดตว่าเดี๋ยวต่อไปผมก็จะเริ่มทำคลิปลงนะเพราะผม อย่างบ่อกุ้งผมก็อัปเดตระดับน้ำเหมือนกัน อันนี้ก็บ่อปูทะเลนะ บ่อปูทะเล ระดับน้ำห้าสิบเซนนะครับ ห้าสิบ บ่อกุ้งก็ระดับน้ำแปดสิบ อันนี้กุ้งผมเพิ่งผมเพิ่งจับขายไปเพิ่งลงกุ้งไปได้สามวันเอง นะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูว่าบ่อกุ้งเนี่ยผมก็เลี้ยงน้ำแปดสิบ บ่อกุ้งนะผมเพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นบ่อผ้าใบไงผ้าใบมันทำน้ำได้ไม่ทำน้ำได้เต็มที่ห้าสิบห้า ห้าสิบอย่างเงี้ยมันก็พอมันก็ แน่นแล้วอะน้ำมันก็แบบ แบบโครงมันจะรับไม่ไหวแล้วอะพอมาเป็นบ่อปูนผมก็เลยจัดน้ำแปดสิบเลยก็มันมันโอเคมากครับน้ำน้ำแปดสิบอะนะ ไอ้ลูกปูไอ้ลูกกุ้งนะเพิ่งลงไปได้สามวัน นะฮะ ไม่รู้เห็นไหม แสงมันย้อนนะครับตรงนู้นนะเห็นไหมเนี่ย ลูกปูเพิ่งลงไปได้สามวันเอง นะครับ น้ำเก่านะนี่ไม่ใช่น้ำคือทุกครั้งที่ผมจับขายผมจะเอาน้ำเก่ากลับมาเลี้ยงนะ นะครับ นี่สี่คูณห้าครับ สี่คูณห้า แล้วก็ อันนี้สามคูณสิบ นี่ก็จับขายไปพร้อมกัน นี่ก็เพิ่งลงไปได้สามวันเหมือนกัน ลูกลูกลูกกุ้ง เห็นชัดไหมเนี่ย นะครับ ลูกกุ้ง ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ลงพุงไปประมาณเกือบสี่เซน ลูกกุ้งอะนะ ขนาดสี่เซนอันนี้ก็เหมือนกันระดับน้ำแปดสิบ ผมก่ออิฐบล็อกอะขึ้นมาสี่ชั้นอิฐบล็อกสี่ชั้น นะครับ ระดับน้ำแปดสิบเนี่ยนะ นี่ แล้วก็ บ่อกุ้งเหมือนกันนี่ก็สี่คูณห้า นะครับนี่นี่ก็สี่คูณห้าเหมือนกันบ่อกุ้ง อันนี้สองเดือนละ สองเดือน กุ้งสองเดือน สองเดือนละ นะ สี่คูณห้าบ่อนี้นะก็ระดับน้ำแปดสิบเหมือนกัน นะ ระดับน้ำแปดสิบ นะครับ ก่ออิฐบล็อกอิฐบล็อกสี่ก้อน นะครับ อันนี้ปูทะเล บ่อเพิ่งผมผมเพิ่งทำเสร็จ ยังไม่ได้รันเพิ่งเพิ่งรันน้ำไปเองแต่ยังไม่ได้ทำน้ำทะเลเลย เพิ่งทำเพิ่งเปลี่ยนผ้าใบใหม่ก็คือระดับน้ำบ่อเนี้ย ระดับน้ำเจ็ดสิบเซนบ่อเนี้ย ถ่ายให้ดูมุมกว้างก่อน ระดับน้ำบ่อเนี้ยเจ็ดสิบเซนนะบ่อปูทะเล นะครับ คือวันนั้นน่ะที่ประมงมาน่ะ น้ำเนี่ยผมก็ต้องเอาออกไปเลยน้ำเก่าที่เลี้ยงทะเลผมเอาไป ฝากไว้บ้านลูกศิษย์ก็คือให้ลูกศิษย์เลี้ยงไปเลย เนี่ย ก็คือน้ำเนี่ยต้องเอาออกไปบ่อนี่ก็คือมันเป็นผ้าใบเก่าแล้วผมก็เลย ถือโอกาสเปลี่ยนผ้าใบใหม่แล้วก็ทำระดับน้ำให้สูงขึ้นนะครับ ระดับน้ำเจ็ดสิบเซนบ่อปูทะเลนะ นะครับ อันนี้ บ่อพัก อันนี้เป็นบ่อพักลูกกุ้ง ก็มีหกบ่อตอนนี้นะบ้านผมนะยังเดี๋ยว ต้องหาเวลาขยายเพิ่มอีก นะครับวันนี้บ่อปูก็คือ ครั้งที่แล้วอ่ะมันจะผสมกัน บ่อนี้นะมันจะเป็นปลาเก๋ากับปูทะเลผสมกัน แต่ตัวนี้ก็คือผมต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยค่าน้ำอ่ะ บ่อบ่อหน้าน่ะค่าน้ำประมาณหมื่นห้าครับ ทำน้ำทะเลอ่ะ บ่อเนี้ยผมก็กะไว้สัก สองหมื่นจะอยู่ไหม นี่บ่อ อืม นะ บ่ออันนี้บ่อสามคูณสิบเอ็ดครับ โฟกัสนี่นะ เป็นบ่อปูทะเลอัพ ปูทะเลอัปเดตใหม่เลยก็คือระดับน้ำห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซน จะ มันจะกินอาหารเดี๋ยวผมพาไปดู มันจะกินอาหารดีกว่าแล้วก็สุดจะแข็งแรง ดีกว่าน้ำต่ำนะผมเทสมาแล้ว เนี่ย มันสดชื่นแข็งแรงดีมากเลยปูอ่ะ นะ ต้องมาดูเส้นแสงเนี่ย นี่ มันก็ชอบขึ้นมาเหมือนกันมันก็ขึ้นมา บางทีมันก็ขึ้นมันก็อยากจะบางทีมันก็ขึ้นมาจากน้ำบ้างนะบางทีมันก็ลงไปมันแล้วแต่อารมณ์มันอะ เนี่ย มันอยู่ได้ทั้งมันมันก็มันก็มันก็ไม่ใช่สัตว์แบบว่าสัตว์น้ำร้อยเปอร์เซ็นต์อะผมสังเกตดูมันก็ บางตัวมันก็อยู่ในน้ำตลอดเลยบางบางครั้งมันก็ขึ้นมามั่ง นะฮะ นะครับ บางอารมณ์มันอะบางครั้งมันก็อยากจะไต่ขึ้นมามั่งเนาะ ปูระบบนี้คือ ระดับน้ำห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซนนี่คือ work สุดเลยนะผมผม test มาด้วยตัวเองแล้ว ผมผมลองก็คือผมเห็นหลายคลิปแล้วก็คือผมก็ ผมเห็นเขาเลี้ยงก็แบบเอาตะกร้าเอาตะกร้าปูเนี่ยวางไปเลยวางกับน้ำไปเลย คือผมก็สังเกตดูว่า ผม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 ก็มีนะบอกแบบนั้นนะผมผมถ้าถ้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมว่าผมมีที่เป็นชั้นๆน่ะผมเอาวางเลยเอาน้ำเอาตะกร้าเนี่ยแล้วเอาน้ำวางไปเลย ไม่คือไม่ได้จัดระดับนี้นะไม่ไม่ได้จัดระดับให้น้ำห้าสิบแล้ววางตะกร้าไม่ได้ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นผมวางตะกร้าเลย แล้ว การกินอาหารก็ไม่ค่อย work ลอกคราบบางทีก็ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างผมรู้ว่าเอ๊ะทำไมบางคนน่ะ ที่ทำคลิปอยู่เมื่อก่อนนะผมเห็นมีคนทำคลิปเลี้ยงเนี่ยแบบนี้เลยเป็นชั้นคือเขาวางตะกร้าไปเลย ผมก็ให้เขาเลิกเลี้ยงไปเนี่ยจนมารู้เออผม ผมรู้แล้วทำไมเขาถึงเลิกเลี้ยงผมผมผมเข้าใจแล้วเพราะว่า ระดับน้ำมันต่ำมันมีผลครับมีผลจริงๆเพราะผมไล่มาเรื่อยๆระดับน้ำอ่ะไล่มาตั้งแต่วางตะกร้าไปเลยสิบ สิบเซนสิบห้าเซนสามผมผมไล่มาเรื่อยๆครับไล่มาจนมาระดับน้ำเนี่ย work มาก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ย work มากต่อให้จะวางตะกร้าจัดระดับแค่ครึ่งกล่องก็จริงแต่มันมีผลนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมบอกเลย มันมีผลจริงๆเนี่ย ต่อให้น้ำห้าสิบแต่ก็ยังยังตั้งกล่องแค่ครึ่งกล่องมันมีผลเลยระดับน้ำมันมีผลจริงๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะมา อัดคลิป สอนแยกให้ว่าเพราะว่าปูมันก็ต้องมีการทำน้ำระหว่างเลี้ยงด้วยอ่ะ ก็คือพอมาเปลี่ยนระบบปุ๊บทีเนี้ยการทำน้ำผมก็จะ ทำอีกแบบนึงเดี๋ยวผมจะมาสอนให้ เดี๋ยวผมจะมาลงลงคลิปให้เรื่อยๆแล้วตอนเนี้ยเพราะว่า มันก็ มันมันสะดุดไปช่วงที่ประมงเข้าเนาะ ผมก็เลยสะดุดไปเลยเพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งเคลียร์ตัวเองเสร็จครับ เขาก็เขาก็อนุญาตไม่ได้อนุญาตอนุโลมให้เลี้ยงได้แล้วกันเพราะว่ามันยังผิดกฎหมายอยู่ครับ แต่เขาก็ผมผมก็ไม่ยอมอะผมก็บอกผมผม จะให้ผมเลิกผมเลิกไม่ได้ครับ เพราะฐานลูกค้าผมมันเยอะแล้วอะผมทำฐานลูกค้าปูอะโอ้โห มัน คือเขารอซื้อเลยอะเนี่ยปูอะเขา คือจะให้ผมเลิกได้ไงผมก็บอกผมเพราะแล้วแล้วผมไม่ใช่คนแบบเห็นแก่ตัวแบบว่า สิ่งแวดล้อมช่างมันคือผมไม่ได้ทิ้งผมก็อธิบายแล้วน้ำไม่มีการทิ้งน้ำเลยวิชาการอะที่เข้ามาเถียงผมในเพจก็คือ เหมือนแบบ คือมันเป็นคือเราต้องรักษาสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยผมก็บอกมันไม่มันไม่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมครับผมไม่ได้ทิ้งน้ำเลยมันไม่มีขบวนการไหนทิ้งน้ำทั้งหมด ทั้งหมดอะที่การเลี้ยงไม่มีการทิ้งน้ำแน่นอน ผมบำบัดด้วยจุลินทรีย์แล้วก็ระบบน้ำวนนะครับอยู่เงี้ยตลอดไม่มีการทิ้งน้ำเลยครับ น้ำจะทิ้งในงานบ่อเนี่ยลงทุนน้ำไปหมื่นห้าเกินด้วย แค่ถ่ายน้ำแค่ผมบอกเลยถ่ายน้ำไปแค่ห้าเซนก็คิดสั้นแล้ว มันคือจะมาถ่ายน้ำได้ยังไงผมไม่ได้อยู่ติดทะเลครับ ผมอยู่ภาคเหนือค่าน้ำไม่ถูกนะค่าน้ำทะเลที่ผมทำเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะ ถ่ายน้ำนี่คือคิดสั้นเลยนะครับถ้าจะมาเลี้ยงปูทะเลแบบเนี้ยถ่ายน้ำนี่คือคิดสั้นเลยอ่ะ นะ เดี๋ยวผมจะมา ปูก็เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเริ่มสตาร์ทที่ปู แล้วก็ ปูก่อนเพราะว่าปูในคำถามปูเยอะมาก ส่วนปลาเก๋านี่โอ้โหเยอะจริงๆทักมาถามผมอะผม ต้องหยุดเลยครับปลาเก๋าผมต้องขอหยุดก่อนเพราะว่า คือบางทีโอ้โหมัน มันก็รู้สึกโมโหนะที่แบบเขาไม่ได้มาศึกษาเราเลยอะเขามาเสร็จปุ๊บเขาสั่งหยุดเลยอะเขาไม่ได้ศึกษาเลยว่าการเลี้ยงผมอะมันไม่มีการทิ้งน้ำเขาไม่ได้ต้องต้องมีข้ออนุโลมให้บ้างเนาะอันนี้ไม่มีเลยหยุดสั่งคือสั่งหยุดเลย ปลาเก๋าผมต้องหยุดเลยแล้วมันกำลังกินนะแล้วมันกำลังโตเลยอะแล้วมันกินอาหารเก่งมันกินผมฝึกจนมันกินอาหารเม็ดกับไส้เดือนจนมันโอ้โห เสียดายมากครับเสียดายจริงๆ คือไม่น่าปิดโอกาสเลยเพราะว่าอาจจะส่งต่อความรู้ให้เกษตรกรคนอื่นๆที่สนใจได้ด้วยอ่ะ มันเขา คือทางใต้อ่ะเขา วิ่งมารับซื้อเลยนะ คือคือใจผมอะคือไม่อยากขายให้คนที่มารับซื้อหรอกผมอยากจะขายให้ลูกค้ากินแต่ทางใต้เขามารับซื้อถึงที่เลยนะ เขาคือผมคำนวณแล้วตกตัวละห้าร้อยอ่ะ เขาขอโลขึ้นเขาขอตัวละโลห้าโลหกขึ้นไปอ่ะ ตัวละห้าร้อยอ่ะ ผมจะบอกให้ มันเสียโอกาสเลยนะผมบอกให้ แล้วผมเอามาฝึกจนโอ้โหมันกินอาหารไม่กินไส้เดือนจนมันโตดีมากเลยอ่ะปลาเก๋าอ่ะ ก็เลยต้อง อื้อหือก็เลยต้องพับเสื่อเก็บไปเพราะว่าเสียดายมากไม่น่าตัดโอกาสอย่างนี้เลยอ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำปูให้นะ เดี๋ยว อี พี นี้ผมมาอัปเดตก่อนว่า ผมเกษตรข้างบ้านตัวเนี้ยคือเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับ เนี่ยนะ อันนี้คาบมัน คาบคาบคาบปูเนี่ยคาบปู เหมือนสัตว์ประหลาดเหมือนกันนะ <laughs> ว่าไปแล้วอ่ะ มันลอกคราบในลูกตาเลยนะเนี่ยลูกตามัน ดูดิ มันลอกคราบในลูกตาเลยอ่ะ เนี่ย ลอกคราบ อันนี้คราบสองอันนี้อันนี้คราบสองนะ ยังไม่ได้เก็บทิ้งเลย นะครับ ผมระบบเลี้ยงผมชัดเจนครับ ผมผมกล้าพูดเลยผมไม่ใช่วิชาการด้วยผมภาคปฏิบัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เคยวัดค่าน้ำด้วย ผมอาศัยการรักษาความสะอาดครับ ก็คือผมจะใช้ที่ซ้อนลูกไหลอ่ะลงไปตักขี้ปูวันเว้นวันเลยผมดูแลความสะอาดน้ำตลอดผมไม่มีการวัดค่าอะไรทั้งนั้นเพราะว่า เสียเสียมันเสียตังค์เปล่าๆผมมองแล้วว่าไอ้ชุดวัดเทสนะมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะต้องคอยซื้อมาตลอดด้วยคอยวัดตลอดผมไม่เอาดีกว่าผมรักษาน้ำผมเนี่ยดูน้ำผมผม ผมรักษาน้ำ นะครับ คือเรามองด้วยตาก็รู้แล้วว่าน้ำมันดีไม่ดีถ้าถ้าเลี้ยงมานานอ่ะ เราไม่ต้องไปวัดเลย แล้วยิ่งระดับน้ำเหมือนถ้าแล้วยิ่งระดับน้ำห้าสิบนะ มันเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีทำไมต้องระดับน้ำห้าสิบถึงเจ็ดสิบเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป นะครับ เห็นนะ อี พี นี้จะมา บอกก่อนว่าเออเกษตรข้างบ้านมันไปถึงไหนมันทำอะไรบ้างตอนนี้เนาะเดี๋ยวผมหายจากการทำคลิปไปก็นานนะเดี๋ยวจะหาว่าผมเลิกเลี้ยงก็เปล่า <laughs> นี่นะ อันนี้หกสิบกว่าตัวไอ้บ่อปูบ่อใหม่ผมละสามคูณสิบเอ็ดนะอันนั้นผมคำนวณประมาณสองร้อยตัวคือมันเสียดายมากเลยปูก็เสียดายตั้งที่ประมงมาวันนั้นอ่ะประมงมาวันนั้นก็คือผมหยุดหมดเลยแล้วปูอ่ะผมต้องมาไล่รุ่นใหม่อ่ะ ปูผมไล่รุ่นขายได้ออกคืออาทิตย์นึงผมต้องมีรายได้จากปูประมาณ สามสี่ พันอ่ะ ต้องหยุดต้องหมดไปเลยอ่ะ แล้วผมต้องมาไล่รุ่นใหม่อ่ะมันเสียเวลามากน้ำกว่าจะทำได้โอ้โหเป็นเดือนน่ะน้ำนี่น้ำเริ่มต้นใหม่นี่เป็นเดือนนะกว่าจะลงปูได้อ่ะ มันเสียเวลาหมดเลย กุ้งผมเพิ่งจับขายไป นะครับ นะเอาไว้ อี พี ต่อๆไปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ ว่าที่ผมอะที่ผม พัฒนาไปอ่ะ มันมีอะไรบ้างแล้วก็จะมาเจาะลึกให้ว่าการเลี้ยงต่างๆทั้งปูทะเลทั้งกุ้งเนี่ยครับมันก็แต่จริงๆมันก็แค่เปลี่ยนระดับน้ำอย่างเดียวนะ กุ้งอ่ะแค่เปลี่ยนระดับน้ำอย่างเดียว มีกระเบื้องทุกอย่างเหมือนเหมือนกับคลิปก่อนๆทุกอย่างเพียงแค่เปลี่ยนระดับน้ำอย่างเดียวกุ้งอ่ะนะ พอระดับน้ำแปดสิบเซนทำไมต้องแปดสิบเซนเพราะว่ามันตัดความคาว ได้เก้าสิบห้าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละที่ผมสังเกตดู มันตัดความคาวยังไงก็คือช่วงที่ ช่วงที่มันลอกคราบเนี่ยเนี่ย มันจะกลิ่นคาวมันจะแรง แล้วไอ้ตัวที่พื้นบ่อเนี่ยมันจะได้กลิ่นคาวมันจะตามขึ้นมากินไงครับ ถ้าน้ำแปดสิบจบเลยผมบอกเลยน้ำแปดสิบจบ นะครับ นะ โอเคเดี๋ยว อี พี ต่อๆไปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ว่า เดี๋ยวผมดูก่อนว่าคำถามอะไรเยอะผมก็จะมาปลีกย่อยให้แล้วก็จะมาลงคลิปให้อีกทีเนาะผมไม่ได้ทำ YouTube มานานไม่ได้ลงคลิป YouTube มานานเดี๋ยวจะเดี๋ยวหาว่าหายไปไหน ครับพอดีเจอดราม่าหนักเลย <laughs> ก็เลยหยุดไปโอ้โหหยุดไม่ได้ไม่ได้อัปเดต YouTube เลยเพราะว่า ผมก็ลงแต่เพจอย่างเดียวพอดีดราม่าน้ำเค็มในบ้านนี่แหละครับโอ้โหหนักเหมือนกันผมกว่าจะกว่าจะกลับมาเลี้ยงได้นี่ก็โอ้โหสอง สามเดือนน่ะ กว่าผมจะกลับมาเลี้ยงได้อะ เสียเวลามากเลย โอเคนะเดี๋ยวไว้เจอ อี พี ต่อไปนะครับขอบคุณครับ